พ่อเฒ่าเอ้ยแม่เฒ่าเอ้ยกินเสร็จแล้วอิ่มแล้ววันนะอย่าเพิ่งลบก่อนนะ อย่าแคบลบก่อนอิ่มแล้ววันอย่าแคบ ให้ไปที่กองสลากก่อนไปล็อกเหล็ก ไว้ให้ฉันก่อน ไปล็อกเหล็กไว้ฉันก่อนแล้วค่อยกลับแล้วคนน่ะข้าวควันต่อคำว่าเหล็กไรนะ อย่าแคบล็อกก่อนให้เหล็กก่อน ไม่ใช่มาทุกวันปีหนึ่งหนูมาวันหนึ่ง อืมซึ่งวันนี้ก็แกงแบบของดีๆจากเฟซส่งไม่ให้อัน อืมซึ่งข้อว่าล็อกเหล็ก สักครั้งเลยบอกแล้วไม่ได้มันจนบอกแล้วมันจนไม่เทจนพื้นแล้วนี่ อืม คือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราคือคนขี้คลานนะฉันก็ขยันทำงานทุกอย่างเอาทุกหน้าแล้วนี่พอท่าแม่เท่า แต่ว่าไม่รวย ทำงานปื้อกะแค่พอกินพอใช้ไม่เคยได้มีเงินเก็บเลย แค่พอกินพอใช้เดี๋ยวลูกคนนู้นเอานี่เดี๋ยวคนนั้นตีเอานั่นเดี๋ยวคนนี้อยู่โอ้ไล่ทิ้งไล่อย่าง ถึงมาข้าวควันสักทีไปลอกเล็กไอ้เช่นสักทีแต่พอเท้าเออไปเท้าเออเพียงซาถูซาถูนะ อืม ปีหนึ่งนูมาหนหนึ่งช่วยตีตารถแต่เขาที่ยึดแล้วไกวแน่นที่ยึดจะแล้วนู่นรถก็ไม่มีตังอีป้อนไม่มีเบียร์ตีป้อน อย่าแคบลบนะกินแค่ละอย่าแคบลบต่อคำไปลอกเล็กให้สักทีหวดหน้าเลยมาเข้าควันมาเล็กไร นะ เออช่วยกันมั่งช่วยกันทำมาหากินมั่ง อืมแม่นก็ไม่ไหวแล้ว ถึงถ้าถูกแล้วปีหน้าตามใจอีกินเลยมาข้าวควันได้เลยเดียวเลยได้ทุกอย่างที่กินไข่ปลาริวกิ้วที่กินได้ไร ได้จังเพ่แต่ว่าแต่ว่าไม่มาบอกนะปีหน้าอ่าเตรียมมาเลยน้ำจุบเจียน พุงปลาอือ น้ำจุบจำนาวน้ำจุบลูกเอิก อืมน้ำจุบเจียนจะทำให้แต่ว่าเอิญที่ยากันอด อย่าลืมนะพระเจ้านะแม่ท่านะต่อคำ ไปลอกเล็กแล้วมาควันเลยอืม